ถ้าหยุดสิ่งนี้ชีวิตจะมีความสุขกว่าเดิม 1. หยุดหนีตัวเอง หนึ่งในสิ่งที่เราไม่มีวันจะหนีได้ก็คือความจริง อาจจะปิดบังได้เป็นครั้งคราว อาจจะหนีได้บางเวลา แต่สุดท้ายมันก็ไล่ล่าเราจนเจอ ก็เพราะว่าเราอาจจะปกปิดคนอื่นไว้ได้ตั้งมากมาย แต่คนเดียวที่เราปกปิดเอาไว้ไม่ได้ก็คือตัวของเราเอง เราย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าเคยทำอะไรเอาไว้ เราย่อมรู้ตัวดีว่าเรามีสถานะอย่างไร ร่ำรวยอย่างที่คนอื่นเขาเข้าใจ หรือมีหนี้สินมากมายที่ยังใช้ไม่หมด การหันหน้ามาเผชิญกับความจริงอาจจะเจ็บปวดบ้าง ส่วนใหญ่ก็มาจากความคิดของเราเอง กลัวอับอาย กลัวคนอื่นเขาจะคิดยังไง กลัวใครๆเขาจะผิดหวังในตัวเรา แต่ไม่ยอมรับกับความจริงได้ ก็เหมือนปลดปล่อยความทุกข์ใจ ไม่ต้องคอยปิดบัง ไม่ต้องสร้างภาพ ไม่ต้องกลัวคนไม่รัก หรือกลัวคนเขารู้ หันหน้ามาเผชิญกับความจริงได้เมื่อไหร่ ต้นกล้าแห่งความสุขใจก็ได้เวลาเติบโต 2. หยุดเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบเป็นเรื่องสามัญที่ทุกคนก็ทำกันอยู่แล้ว เพราะว่าเราอยู่ในสังคม แต่เราต้องรู้เท่าทันกับความรู้สึกของตัวเองให้ดี เวลาเราเปรียบเทียบกับใคร ลองถามตัวเองดูสิครับว่ามันมีประโยชน์ไหม เวลาเขาดีกว่าเราเนี่ย เรารู้สึกเสียกำลังใจ หรือเราจะหันกลับมาพัฒนาตัวเอง ถ้าเปรียบเทียบแล้วทำให้เรารู้สึกด้อยค่าไม่มีความสุข หรือรู้สึกไม่ดีกับตัวเองเนี่ย ก็หยุดการเปรียบเทียบนั้นทันที แล้วให้หันกลับมาจดจ่อในสิ่งที่เราทำ ทำให้เต็มที่ และคิดว่าจะทำให้ดีกว่านี้ได้อย่างไร แล้วคิดว่าการเปรียบเทียบกับคนอื่นนั้นมันเสียเวลา เปรียบเทียบกับตัวเองดีกว่า ทำตัวเราวันนี้ให้ดีกว่าวันวาน 3. หยุดรอความหวังจากคนอื่น บางคนเอาแต่แบมือขอแล้วก็รอว่าเขาจะหยิบยื่นมาให้เมื่อไหร่ โดยไม่คิดจะขนขวายทำอะไรให้กับตัวเอง การรอความช่วยเหลือรอความรักจากใครๆ มันก็เหมือนกับเรายื่นชีวิตทั้งชีวิตให้เขาไป แล้วแต่ว่าเขาจะทำอย่างไรกับชีวิตเรา เหมือนกับพืชผลที่รอฝนฟ้า ฝนตกลงมาก็ดีใจ เพราะฝนแล้งเมื่อไหร่ก็แห้งตายยกไร่ได้เหมือนกัน ถ้าอยากได้ดอกไม้ไว้ชื่นชมตลอดไป ก็ให้ลงมือปลูกสวนดอกไม้ให้ตัวเองให้ได้ เพราะถ้ารอแต่ดอกไม้ที่คนอื่นเขาจะหยิบยื่นให้ มันคือเหมือนเรากำลังเอาความสุขความทุกข์ใจไปฝากไว้ในมือของใครๆตลอดเวลา 4. หยุดพิสูจน์ตัวเอง การพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิมเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าจะทำเพื่อพิสูจน์ให้คนอื่นเขาเห็นว่าเราเก่งหรือว่าทำได้ อาจจะต้องเหนื่อยอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ เพราะต่อให้เราเก่งหรือว่าดีแค่ไหน คนที่เขาไม่ชอบเราเขาก็ไม่ยอมรับเราอยู่ดี ยังหาเรื่องตำหนิบ่นกลดาว่ายังใช้ไม่ได้ ยังห่างไกลจากความเป็นจริง แล้วถ้าเราต้องพิสูจน์ต่อไป แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับ มันจะจบสิ้นกันสักที ทำดีนะทำได้ แต่ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็น เหมือนกับต่อให้เราเนี่ยเก่งถึงขนาดเดินบนน้ำได้ คนที่เขาไม่ชอบเรา เขาก็ยังบอกว่าสงสัยเราก็น่าจะว่ายน้ำไม่เป็น ขึ้นที่สูงเพื่อให้ได้มองเห็นอย่างกว้างไกล ไม่ใช่พยายามขึ้นไปเพื่อให้ใครๆได้เห็นเรา